กค่ะ โอ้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  โอ้
โอ้
โอ้โอ้
เอาเลยเอา เออให้
มันมาก
ให้จับพันจับฟันตาเออเออเอาใส่
มันมาก โอ้ โอ้
จับฟันหัวเอา เออแต่กลองยังแต่กลองไม่ทันเลยเอากันเลยเอา เลยเลยเอาเออ นี่มวยมวยมวยวัดนะครับมวยมวยวัดเออ เอออย่าไปหันดูเลยดิ เออเริ่มหมดแรงแล้วเริ่มหมดแรงแล้ว ขอบคุณนะครับมาได้ของเพชรบุญพวงนะครับ เสียทองนะครับ
ต่อยหมัด
ขอบคุณอีกครั้งนะครับจากค่ายมวยทอเทพสุนทวงครับ หนึ่งพัน บาทครับร่วมสนับสนุน
ยกแรกค่ะ
เสียทองเออ
ค่าตัวนักมวยครับ
เอาพี่เลี้ยงรีบทำทำหน้าที่เร็วเออ เอาเรียกพวกเพื่อนเร็ว
เป็นว่าพี่เลี้ยงเวง เรียกกี่เนาะ พี่เลี้ยงจำเป็น อ๋อเก้าอี้เจยวนรางบ้านในนักมวยบ้านพี่เลี้ยงก็ได้
ร่วมสนับสนุนกันได้นะครับร่วมเป็นสปอนเซอร์
เจ้าเวีย
ร่วมทำบุญ
เจ้าเวียดดาวหลวง
กับหลวงพ่อ นะครับ
เอ
ท่านครบรอบ
จ้า
อายุวัฒนมงคลนะครับหรืออายุของท่านครบ สี่สิบเก้า ปีนี้นะฮะ นะครับท่านจัดมวยทุกปีนะครับ นะครับ พูดไปกินเหล้าไปครับ
มือเอากี่แต่ยิ้ม
ร่วมนะครับ
เลี้ยงอยู่เลย
ขอบคุณอีกครั้งนะครับค่ายมวยทอเทพสุนทวงครับจากเสียทอนครับหนึ่งพัน
โอ้ย
บาทนะครับ
พี่ชนและก็มีน้องกีตาร์ไฟ
มัวแต่คุย
ครับ
คู่นี้มันอยู่นะ
สองสองกับเพชรไอคิวสองสมบต่อด้วยซุปเปอร์แชมป์
คู่ผู้ชายมันค่ะ
สอพยาครุฑเลยเนาะประเภทประยุทธ์สิทธิ์มรกุลเลยนะครับ มามามา
โอ้
เออตามนี้เลย
โอ้โอ้
ฟังนะครับ ตามนี้นะครับกีตาร์ไฟ สองก็สอง เอออย่าไปทำไม่ทำสองสำคัญเลยเออทำใจไม่กี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เออ
โอ้ พลาดพลาด
นะครับกรรมการกรรมการเชิญน้ำให้กรรมการ น้ำน้ำน้ำดื่มครับน้ำดื่ม เจเจต้องไปน้ำดื่มน้ำดื่ม
โอ้เสียงเชียร์ เสียงเชียร์รอเชียร์เต็มเลยเนี่ย แต่นักมวยนี่ชกไม่ได้ตามเสียงเชียร์ เอ้า เออ
เอาเออ
โอ้
ยังไม่ติดยอมแน่อ้าว
เรากูติดตับเลยละลาย
สอง
หมดยกที่สองค่ะ
อ่ะ คู่ต่อไปนะครับ กีตาร์ไป อนัทวันกับเพชรไอคิวสอเพชรอุดรนะครับตามด้วยน้องแคปสอพยาครุฑ กับเพชรพายุสิทธิ์มรกตนะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับ
เป็นดาวฉายเลยครับ
ดาราฉายเนาะ
ดาราฉายสิทธิเตี้ยนุ่มกับฉลามขาวโทเทพสุนโกครับ
ล่ะ
ตามนี้เลยครับตามนี้เลยครับ
สามคู่นะครับท่านเตรียมตัวเลยนะครับ
โกนเสียหอโกนเสียหอ
ขอบคุณนะครับท่านผู้กำกับเลี้ยบนะครับ เชิญครับ ท่านผู้กำกับเลี้ยบนะครับท่าน สนับสนุนนะครับ ร่วม จ่ายรางวัลค่าตัวนักมวยครับ สองพัน บาทนะครับผู้กำกับเลี้ยบช่องสามนะ
บ้านอยู่ทางนี้ครับในบ้าน
บ้านท่านก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะฮะท่านผู้กำกับเลี้ยบครับ
ห้า ไม่ได้ เออยกที่สามอ้าว โอ้โหเข้าไปเอ้า เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาไม่ใช่ยูโรลูก เข้าไปเอาเออตั้งใจนักกีฬาลูก เออสามยัง นี่เลยมวยใหม่มวยวัดของแท้ เออ เออเออ โอ้ฟังเสียงเชียร์ฮิปฮิปพอครับ โอ้ ยกสุดท้าย ได้ใจ
<laughs> มัดกำลัง หมดแรงแล้ว
ได้นะครับ
หมดยกที่สามแล้วอ้าวล่ะคุยอะ คุยสโรเลียงถ่าย รอดูว่าฝั่งอ่า ฝั่งน้ำเงินชนะค่ะ ฝั่งน้ำเงินชนะนะคะ
อ่า